ถึงแม้ว่าเบื้องต้นทางกรรมการปปช.จะเห็นว่าไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจสอบกรณีอุทยานราชภัฏค่ะแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ปปช.จะรวบรวมข้อมูลประเด็นเอาไว้ประกอบการพิจารณา ขณะที่คณะกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสโครงการจัดสร้างอุทยานราชภัฏก็น่าจะมีความคืบหน้าภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ วันนี้พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐิน เป็นกฐินสามัคคีของกองทัพบกค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดวชิรธรรมในอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่และกำลังพลของกองทัพบก รวมไปถึงพลเอกวีรันฉันทศาสตร์โกศลประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสโครงการจัดสร้างอุทยานราชภัฏ พลเอกวีรันยังไม่ได้ระบุถึงความคืบหน้าของการตรวจสอบเรื่องนี้แต่มีรายงานว่าภายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะครบกำหนด เจ็ด วันหลังผู้บัญชาการทหารบกแต่งตั้งกรรมการชุดนี้ขึ้นมา จะมีการเปิดแถลงข่าวเพื่อชี้แจงความชัดเจน หลังจากมีเสียงเรียกร้องให้ปปช.เข้าไปตรวจสอบโครงการนี้ด้วยเพราะว่าล่าสุดยังไม่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษจากหน่วยงานใด แต่ว่ากรรมการปปช.วิชามหาคุณระบุว่าต้องรอผลสอบของกองทัพบกก่อนว่าปปช.สามารถเข้าไปตรวจสอบได้หรือไม่ เพราะว่าเบื้องต้นกรณีนี้ไม่มีการใช้งบประมาณแผ่นดินและหากผู้เกี่ยวข้องเป็นข้าราชการระดับต่ำกว่าระดับ แปด ก็ไม่อยู่ในอำนาจของปปช.ค่ะ นายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.ระบุว่าในทางปฏิบัติเมื่อยังไม่มีผู้ยื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบสิ่งที่ปปช.ทำได้ก็คือการรวบรวมข้อมูลไว้เท่านั้น และมีรายงานว่าการประชุมปปช.วันนี้หากกรรมการปปช.เห็นว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชนกรรมการก็จะหยิบยกขึ้นมาหารือเพื่อรวบรวมข้อมูลไว้พิจารณาได้เหมือนกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่ว่ายังไม่มีการตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนค่ะ